ซึ่งเลขคำนวณของพ่อเดี๋ยวนี้พ่อเสริฐรู้สึกว่าจะบูมในทางแนวทางต่างประเทศ
ครับ
ครับผม
แตกซุมือ
อ๋อ
แตกซุเมื่อ
แนวทางต่างประเทศแตกซุมือ
โอ้แนวทางต่างประเทศแตกซุเมื่อ
โอ้สาวลาวสาวเวียดนามจังซี่เห็นบ่พ่อ
แมนครับ เมื่อคืนนี่ก็เด่นสอง ก็แตก2-2
โอ้ อาจจะ
นี่สลับมือว่านนี่น้อยวันหมู่ว่านนี่ ว่านนี่เด่น1 7 9วันที่6ว่านนี่
ครับ ครับ
เข่าสามตัวก็คือ7 9 6แล้วก็1 2 7สาม้ตัว
โอ ครับผม
สองตัวก็เข่า3 3 5แล้วก็เข่าน่าจะเป็น3
ครับผม
1นี่ไปเฉพาะจิต
ครับ
ตัวนี้เข่าสามตัวของพิเศษของพิเศษตัวนี้ของพี่เขา
ครับผม อืม
แต่บดพัน
ครับผม
ไอ้สำหรับแนวทางต่างประเทศเด้อ
ครับผม
แฟนต่างประเทศเนี่ยติดตามพ่อเสริฐได้ทุกเมื่อ
ครับผมครับ
ได้ทั้งทุกช่องทางเลย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์กลุ่มหรือว่าทาง YouTube
ครับผม
ของพ่อเสริฐ
อืม
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวด ประจำวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม
อ้าวบาน
ของประเสริฐแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 16 เดือน 7 ปี
ครับ
65 เด่น0รอง9กัน1
เด่นศูนย์ร่องเก้ากันหนึ่ง
เลขในกรอบประเสริฐนี่20 ปี รอดยาก บอกว่ารอดยาก20 ปีรอดยาก
ให้ว่า20 ปีที่ผ่านมานี่ให้ว่าโอกาสหลุดหน่อยเหลือเกิน
แมนครับในกรอบเฉพาะในกรอบนี่
ในกรอบ
ครับผม
อธิบายเนี่ยเพราะไอ้เลขอยู่ในกรอบนี่
เลขในกรอบนี่หมายถึงว่า
ใส่สุงวดบ่ ได้สุงวดบ่เฮืองวดหนึ่งเฮ็ดออกมาใหม่
แมนครับ
เฮ็ดออกมาใหม่สุงวด
บออันนี้คือเฮ็ด ไอ้งวดต่องวดเลย
เฮ็ดงวดต้องงวดโอ้เข้าใจ
คือเลขออกปุ๊บบ่เกิด10 นาทียูทูบโทรมาประเสริฐปล่อยต่องวดไปเลย
ปับแบบเลย
แมน
ปัดโธ่คักแล้วบัดนี้พ่อเอ้า
ปล่อยต่องวดไปเลย ก็คือในกรอบเนี่ยเข้ามา ถ้ามักตัวไหนที่ประเสริฐเด่นไปล่องไปนี่ ให้เอากรอบเอาเลขนี่เนี่ยมาดึงในกรอบว่าศูนย์มันอยู่ใส
ครับ
เก้ามันอยู่ใสหนึ่งมันอยู่ใส
ครับ
มันจะไปแย่งกรอบกันห้ามแย่งกรอบกัน
โอ
กรอบใค้รกรอบมันเลขสามตัวอยู่นี่เลขสองตัวก็ได้นี่
เปลี่ยนจังซั่น
เป็นทั้งที่ตลอด
ครับ
ถ้าผู้ใดดันFC ไหมที่เขามากอะ ติดตามประเสริฐย้อนหลังได้ประมาณ ทุกช่องนะที่เพิ่นเขามาถ่ายทำ
ครับผม
ย้อนหลังเบิ่งได้
ให้เบิ่งย้อนหลังเลย
แม่นครับประวัติศาสตร์เพิ่นเป็นได
ครับ
ก็คือประเสริฐมีความมั่นใจงวดนี้ น่าจะเป็นบ่109กับมัน901ที่ว่าเลขสามตัวน่าจะกอดข้อกันมาบ่สองกับสาม
น่าจะกอดข้อกันมา
แม่นครับ
แสดงว่าอยู่ช่องแรกมันบ่พ่อแต่ว่าสัน ตารางช่องแรกมันวะ
ครับผม คือเลขทุกตัวมีความหมายแต่ว่าสังเกตว่ามันจะมีแต่เลขตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่า นี่ เลขสามตัวนี่พอเสือบ่ปล่อยขึ้นมูเนี่ย ปล่อยเลขสามตัวนี่ปล่อยหลายตัวแต่ว่าตัดเลนหน้าหลังข้อ
โอ้ตอนหลัง
แม่นตัดเลนหน้าหลังคือเธอ8
ตอนหลังตอนหน้า
801นี่80แล้วก็01เลย
โอ
บ่ต้อง
้
กลับเอาตรงๆสิไปเลย
โอ้เป็น
พอประเสริฐปล่อยแนวทางคือยังแนวทางต่างประเทศเลย
ครับผม
แบบเดียวกัน พ่อเสริฐมีความมั่นใจว่างวดนี้นี่ ถ้ามันจะออก29มันก็ตรงกับของปู่ดำขาไล่เพิ่น
ครับ
ความประเสริฐก็มี29คือกัน
ครับผมครับครับ
ซึ่งงวดที่แล้วของประเสริฐก็ มันไปออกตัวกันออก7แต่มันออก17งวดที่แล้วเนี่ยงวดก้อนนี่ก็ออก92ก็ออกตัวร่อง
อืม ครับ
งวดก้อนนี่ ทุกช่องเขาเจ้าถึงจักดีว่าแนวทางประเสริฐเรียนแบบใด
อืมอืม
คือมักศูนย์บ่ ดึงเลยหาศูนย์ศูนย์มันเกี่ยวกับตัวไหนเนี่ยดึงเอา
อืม ครับ
มักเก้าบ่ดึงหาเก้า สำหรับงวดต่อไปถ้าได้เลขจะเบิ้ลนี่ก็มี11กับ99ถ้ามันจะเบิ้ลเนี่ย11 กับ99ถ้ามันจะเบิ้ล
อืม ครับผม ในกรณีที่เบิ้ล
แมนครับเป็นกรณีที่เบิ้ล แต่พอเสือมีความมั่นใจว่า091นี่มีตัวใดตัวหนึ่งกอดข้อกันมา
อยู่ในนี่นะอยู่ใน 091นี่ละอาจจะมาสองตัวก็ได้
แมนครับแมนครับ แมนครับ สำหรับเลขเด่นกับเลขร่องสร้างก๋วยเตี๋ยวกินถ่ายเลขพอเสือ
โอ
เป็นอย่างที่ตลอด
้ ผมคือมาข้ามเว้านี่แต่เนาะสั่งก๋วยเตี๋ยวกินทานมากแล้วล่ะผม
แมน พอประเสริฐบอกที่ตลอด
ครับ
ตัวออกยูทูบมาเนี่ยก็ร่วมปีแล้วล่ะแต่ว่าก็บอกคำเก่านี่แหละ
ครับ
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 ช่องใดมากก็ได้เลขตัวเดียวกันบ่มีว่าสิเปลี่ยนแปลง
ครับ อืม
มีตัวเดียวกันเลย ไม่นี่ก็ได้ตัวนั้น
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างมันบ่พ่อ
แมนครับแต่มา ส่วนมากเลขในกรอบประเสริฐเนี่ยส่วนมาก160นี่ไปล่างหลายกว่า
โอ้ครับผม
ไปตีไปล่างหลายกว่าเลขในกรอบ
สำหรับงวดนี้มีความมั่นใจซ้ำใดพ่อ
ความมั่นใจนี่ผมก็ว่าเกิน70
งวดนี้เด้ งวดนี้มั่นใจก็สูงวัดว่าเฮ้ยจังไดเฮ้ยเท่าๆกันเฮ้ยจังได
กะเท่าๆกันแต่ว่าเกิน70ขึ้นละ
เกิน70ขึ้น
แมนครับ
ให้ว่างวดนี้สั่งหมูกระทะก็ได้ตัวนี้พ่อ
แมนครับแมนมีความมั่นใจครับ
โอ้ย
มีความมั่นใจต้องรอโค้งก็ใส่มา เลขพุ่มปูพุ่มยาเฮานี่เพิ่นจะให้ตัวใดมามันจะตรงกันบ่ขั้นตรงกันตัวใดก็คือจัดเลย
โอ้กำลังล่อตัวประกอบ
ครับผม เพราะเลขในกรอบประเสริฐนี่รับรองว่าบ่รอดกันแล้วกัน
โอ
ครับ
แต่เฮาบ่สามารถฟันธงว่าตัวใดมันสิมาก่อนเดี๋ยวช่วงนี้
้
รอพุ่มปูพุ่มยาเพิ่นสิโปรดไป
แล้วบัดนี้มันเปลี่ยนจังซี่พ่อเด้อขออนุญาตแทรกจังหน่อยเนี่ย
ครับผมครับครับ
ผมสงสัย ระหว่างอันนี้กับอันนี้มันแตกต่างกันจังไดนี่อันนี้คือ
โอ้นี่คือเลขประเสริฐจับออกมาจากนี่ละ
โอ
จับมาจากกรอบนี่ครับ
้ ครับผม
จับเลข2ตัวให้ FC ส่วนมาก
อืม
คนบ่จับดอก ส่วนมาก FC ที่ประเสริฐที่เรียนเลขในทางต่างประเทศนี่ เขาจะเด่นออกไปปุ๊บแต่ละมือแต่ละเว้นนี่พอดีเอาแต่เลขเด่นนี่
ครับ
ไปดึงเลขกรอบเขาจะก็ถือก็
อืม
เลขวิ่งเนี่ยสร้างก๋วยเตี๋ยวกินถ่า
อืม
เลขวิ่งประเสริฐบลอดจักหมัดบ่ว่าแนวทางต่างประเทศหรือว่าแนวทางรัฐบาลไทย
อืม
บลอดเลขวิ่ง เส้นวิ่งเส้นรูดนี่ ดีใจรถ
โอ้ดีใจไปเลย
แมนครับ
บัดนี้สิมาเว้าในส่วนเลขสามตัวนี่บัดนี้พอ
เลข3ตัวนี่คือ พอเสือเทศออกมาแบบนี้หวังว่าจะให้ FC ถือเลข3ตัว
ครับ
เพราะว่าจะเป็นลาวหรือว่าฮานอยหรือว่ารัฐบาลไทย พ่อเสริฐจับมาแบบนี้โต๊ะเตียงได้แต่ว่าบ่ให้ไปเล่นหกประตู
อืม
ตัดเด่นแค่หน้าหลังพ่อ
ครับผม
ตัดเล่นหน้าหลังคือทั้ง099นี่ก็คือ09แล้วก็99ไปเลย
โอ้
01แล้วก็11ไปเลย
บ่ต้องมาสามพันหกประตูโอ
บ่ต้องหกประตู บ่ต้องหกประตูเด้พ่อเสริฐหกประตูบ่ต้องให้เล่น
้ เด็ดเลยเด็ดเลยมันมีจักกูนี่ทั้งเบิดแปดหนึ่งตัวนี่
แมน แมนครับ
โอ้ยตั้งแต่ข้าเจ้าให้เก้าคู่กับมีพอเลยจังว่าดีแล้วลดลงมาอีกคู่หนึ่งเหลือแปดหนึ่งเนาะ
ถ้าใจพ่อเสริฐฟันท่งมาเอาพ่อเสริฐฟันท่งให้แน่ว่าสันเลือกได้ชุดไหนเนี่ย
เอา
พ่อเสริฐนี่ไงแค่นี้ละสองชุดสุดท้ายนี่
มาน้ำกันนี่ใช่โยเลยไทเฮาจังได้ก็แล้วศูนย์ปฏิบัติธรรมเฮา
แต่ว่า FC เขาจะเฝ้าเสื้อที่เขามาใหม่ ขั้นอยากเห็นผลงานพ่อเสริฐก็คือย้อนหลังไอ้เบิ้ง
ครับ
ระยะที่5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยย้อนขึ้นเบิ้งโลดว่าตามช่องทางของ YouTube หรือบ่
ครับ
หรือว่าช่องทางไล่กลุ่มพ่อเสริฐหรือว่าทางไอ้ชุด YouTube ของพ่อเสริฐก็มีกันแน่
ครับ
พ่อเสริฐก็มีช่องกันแต่ว่าช่องน้อยอยู่
โอ้ชื่อช่องอีหยังล่ะพ่อ
พ่อเสริฐเฮงเฮงเฮง
พ่อเสริฐเฮงเฮง
แมนครับ
โอ้เฮงจักเทียพ่อ
เฮงสามเทื่อครับ
เฮงสามเทียพ่อเสริฐเฮงสามเทียนะครับ
แมนครับแมน
ตาเฮงสามเทียนะครับ
ตอนนี้พ่อเสริฐไล่สดบ่ได้ก็พี่แต่ว่าลงไปคลิปไปซื้อ
โอ้ครับครับ
สำหรับแนวทางไล่บ้านครับพ่อเสริฐลงแนวทางไล่บ้าน
โอ้ อ้าว
มั่นใจห้าน้อย
ครับผม
ห้าน้อยมั่นใจแต่ละมือมั่นใจ
ครับผม
ห้าน้อยนี่พ่อเสริฐเฮ็ดให้ประมาณ12หาง
อืม
12หางนี่บ่รอดจักมือ
ไม่ให้รอด
บ่รอด
อืม
12หางคือบ่รอดก็คือตามนี่แหละเนี่ยตามนี่แหละ ตามนี่แหละ
ครับผมเมื่อนี้มีไปห้าน้อยพอ
มีครับมี
มีบอกโอ้ยรบกวนห้าน้อยน้ำแน่บัดนี้เลขไงได้แล้ว
ครับมี
ครับผมรบกวนห้าน้อยน้ำแน่กะที
ครับผม
เมียนใช้คลิปเดียวกันนี่รถรอไป
สำหรับแนวทางรายวันของประเสริฐ FC หลาย FC ที่ตามหลาย
ครับ ครับ บัดนี้กลับมาเบิงแนวทางต่างประเทศของพ่อเสริฐนะครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
นี่ครับวันที่7 เดือน 7
7
โอ้
บัดนี้สวยหรูครับพี่น้องครับ
วันที่7 เดือน 7
น้อยนะครับเนาะ
เอาบาทนี่
ห้าน้อยมัดมูบ่
แมนครับมันมัดหมู
หมายความว่าจังไหนครับห้าน้อยมัดมู
มัดหมูก็หมายถึงว่าไอ้ ส่วนมาก FC เขาเจ้าที่เล่นกันมีแต่เฉพาะ พิเศษเฉพาะจิต VIP แมนบ่แต่ว่ามัดหมูนี่เขาเจ้าเล่นไปถึง
อืม
สามน้อยบ่พ่อ
สามน้อย
สามน้อยแต่ว่านี่อันนี้ไอ้ชบ VIP นี่เขาเจ้าก็เล่น เฉพาะจิตเขาเจ้าก็เล่น
อ๋
FC พอเสริฐเขาเจ้า
อืม
อ
เล่นของเฉพาะจิตก็มี
อ๋อมัดหมูเนี่ยหมายถึงว่ามัดจุ่มกันเขาหมดเลย
อ๋อ ทุกหน่อย
แม่ทุกน้อยแต่ว่า
ครับทุกหน่อย
เอาตัวนี้ไปวิ่งตัวเดียวก็พอแล้วทำนี่ก็เหลือกินแล้ว
สี่นี่ มื้อนี้วันเถอะ
แมนครับ
ทุกน้อยบ่พอ
แมนทุกน้อยเอาไปวิ่งตัวเดียวก็ได้
ครับผม
หรือว่าอยากเบิ้งสักก็ได้ว่า วิธีเล่นเลขพ่อเสริฐนี่ ให้ไปเบิ้งเฉพาะจิตนี่สักก่อน
ครับผม
เฉพาะจิตมันออกมาจังไหนแล้วหมูมันก็จะตามกลมาแบบนั้น
โอ้
บ่ต้องตัดสินใจซื้อตัวแรก กรอบแรกนี่คือ อันนี้เช่นว่าในเรียกว่าเสร็จเฉพาะจิตแตก
ครับ
31แล้วหมูมันกำลังมา34 35ตามก้นกันมา
อืม
ว่าเนี่ย เป็นแบบนั้น
ครับผม
อันนี้คือกันในกรอบเนี่ย วันนี้แนวทางเป่าถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินถ่าได้
เป่า
มื้อนี้
เป่า
เป่าบ่พ่อโอ้ผมก็
เป่า
โอ้เน้นไปทาง
มักแต่เป่านี่ไหม
มื้อนี้เป่ามื้อนี้
เป่า ครับ
เฮ็ดจังได๋ก็มาเป่า
อืม
เป่านี่ซื้อง่ายได้อเป่านี่
แม่น
โอ้ข่อยบ่เคยซื้อเกียร์ข่อยกำลังสิหลงซื้อน้ำเหล้าแล้วล่ะ สั่งแต่ก๋วยเตี๋ยวอยู่เพราะปานนั้นเว้ย
อ้อนเป่านี่ก็คือเบิ้ลเด้อครับเป่ากับเบิ้ลอันเดียวกันเด้อครับ
เลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลนะครับ
กลับแน่เด้อ
ซึ่ งพ่อเสือก็จับคู่ให้อยู่
กลับบ่พ่อกลับบ่
กลับบ่
ไอ้จะกลับกันได้ตัวที่เป็นหยัง
กลับเป่าแหม
บ่ตามหลักบ่แม่นหมายถึงว่าเลขของพ่อนี่ปกตินี่ให้ไปตรงตัวหรือว่ากลับนำ
แก ส่วนมากให้ตรงตัวแหละครับ
อืม
ส่วนมากให้ตรงตัว แต่ว่าเลขในกรอบนี่กลับได้แต่ว่าเลขพ่อเสือจับออกมาเสียคือตรงๆ
อื
จับมาที่คือตรงๆบ่ต้องกลับบ่ต้องนั่นเลย
ม
ครับ
จับมาคือไปทางสั้นรถ
ครับ
ถ้าออกตัวกลับก็ถือว่าบ่ถึก
บ่ถือแล้วผมออกตัวกลับว่า
แม่น ถ้าออกตัวกลับหมายถึงว่าเขาบ่ถึกรถ
ครับ แม่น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 
ครับ มีความมั่นใจเลข3ตัวนี่จับมาให้แล้วนี่ตัดเล่นหน้าหลัง ตัดเล่นหน้าหลังแค่นั้นแต่ว่า3ไอ้เลข3ตัวนี่ตัวเต็งได้แต่บ่ให้เล่น6ประตู
อืม
เพราะมันออกแบบนี้แหละแต่ว่า8 4 4มันก็ออก8 4ก็4 4แค่นั้น
โอ
มันออกแบ้บนี้
ครับ
ไม่ต้องเฮ็ด6ประตูแค่เอาแค่2ประตูหน้าหลังพ่อ
ครับผม
ก็จะเฝ้าเสื้อคอคนมีปากผู้ใดก็บ่ได้แม่นบ่เฮา
ครับ
ครับ
ติดตามไปก่อน
โอ้ยมันก็ซื้อง่ายเนาะ
แม่น
ถ้าพ่อบอกว่ามันเป่าแม่น448877 ท่อนตัว
แม่น แม่นครับแม่น
เพราะการที่ว่าไปแล้วพ่อเราชัดเจนดีดิ
ครับ
แม่นครับ
เนาะชัดเจน
แม่นแม่น
หมายถึงว่า เลขนี่ซื้อง่ายก็คือเราอธิบายไว้ชัดเจนนะคันผู้ใดฟังละเอียดก็สิเข้าใจว่า ลักษณะการซื้อๆจังใดเนาะ
แม่นครับ FC พอเสิร์ชส่วนมากแล้วเขาเจ้าสิบ่มาสนใจเลขชุดนี้ดอกนอกจากผู้จะถือเลข3ตัว
ครับ
พอเสือเทศแนวทางต่างประเทศมานี่ประมาณ5 เดือน บ่หลุดออกจากนอกจอจักมือ
โอ
แล้ว3ตัวตรงๆนี่เข้ามาแล้วบ่ต่ำกว่า10งวด
้
โอ
เลขตัว้นี่เข้าแทบทุกมือ
โต๊ดเขาเกือบ
ต้น
จับ
ทุกมื้อ
แม่นเลขตัวนี่จำว่านี่ก็เอายกเก้นตัวอย่างว่านี่ สำหรับเมื่อวานนี้วันที่
6ครับพ่อ
ย้อนหลังให้เบิ่งนำ
นี่ครับสำหรับเมื่อวานนี้ครับ ก็ให้เบิ่งว่าสำหรับเมื่อวานนี้ก็เด่น7เด่น1รอง7กัน9เห็นบ่ เลขออกมาตัวแรกมันออกมาตัวไหน แต่ที่นี่พอเสือจำได้ไหม53 357แล้วก็796นี่ติดในกรอบนี่ว่าเนี่ย
อืม
มักตัวนี้เอามาเล่นนี่ก็คือบ่ต้องไปดึงกรอบเพื่อนเอาเช็คกรอบเจ้าของ
อืม
แล้วตัวสุดท้ายนี่ก็เนี่ย127วันก็ติด
อืม
31นี่ไปเฉพาะจิตว่านี่
อืม
รู้สึกว่าจะแตกหลายหม่องอยู่
ว่านนี่เนาะ
แม้นวิธีเล่นคือ มักตัวไหนในที่พอเสือเด่นไปเนี่ย บางมือกอดข้อกันมา3ตัวอันนี้เช่นมือที่มันออก ไอ้ มันจำมันจะไม่ผิดก็คือมัน239นี่นะ
อืม
นี่มือนี่239นี่มา3ตัว นี่พี่น้องมา3ตัว239อยู่ไหนเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่23ก็มา39ก็มา นี่พี่น้องเบิ้งเลย239มันมากที่นั่นเรียก มาหลายตัวเสมอนะติดหลายตัวพร้อม เรียกพอเสือติดหลายตัวพร้อมมือนั้น
อืม
จำไม่ผิดแต่ว่ามือนั้นออกมา รู้สึกว่าติดหลายตัวละตัวเลข3ตัวคือแตกนี่แหละ
อืม
239นี่แหละ ชัดเจนเรียกพ่อเสือชัดเจน
ครับผม
ครับ
แต่ว่าเราต้องศึกษาก่อนว่าเรียนแบบไหน
ครับ
ครับ
อย่าเฝ้าเสือคนเพราะคนเล็กก็บอกได้ว่าเรียกเจ้าของเขาแต่พ่อเสือฟันท่วงเลยว่า
ครับ
การันตีได้ที่หอพ่อเสือแล้วการันตีได้
ครับผม
เพราะรู้สึกว่ายูทูบทุกช่องติดตามพ่อเสือณตอนนี้ กะพี่น้องกับสามารถเบิ่งได้ว่าย้อนหลังเบิ่งว่ามันเป็นไหนพ่อเสือคุยแท้
ครับ
ครับผม
พ่อเสือคุยก็จริง ไม่ได้อวดดีแต่มีดีมาอวด
โอเคครับโอเคครับ
อ๋อ ชัดเจนครับชัดเจน
แมน
ชัดเจนเนาะ
ครับแต่ที่แน่ๆก็คือฮานอยมัดหมู่เนาะครับทั้งสามน้อยครับผม
แมนครับแมนครับสามน้อยครับ
น้อยมัดโม
ครับ
ครับผม
แนวทางตัวเลขใหญ่เฮาก็ได้แล้ว
ครับ
แมนครับ
มาต่างประเทศเฮาก็ได้แล้ว
ฮานอย ได้เรียบร้อย
ครับผม
สำหรับในส่วนตัวเลขเนาะ
ครับ
บัดนี้สิมาถามพ่อเสริฐจังหน่อยถิ่ม